สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะ ก็คือวันพุธ วันพุธสีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับเนาะ เราทำความสะอาดนะคะ เราก็กวาดนะคะ ลานองค์ปู่นะคะ เราก็เลาะเลาะเลาะมา เราเจอสิ่งนี้นะคะ หน้านี้ก็มันเป็นหน้ามันนั่นแหละเนาะ เจออะไรเอ่ย เจออะไรเอ่ย เจออะไร เจอดอกไม้ อันนี้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ทำไมหน้ามันเยิ้มจังเลยเนี่ย นะคะนี่ ดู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 รู้ว่าเราจะมาส่องอะไร แม่ดาก็ตามมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากนะคะ กันด้วยนะคะ ปะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเราเจออะไร เจอดอกไม้สวยๆหรือเปล่านะ ดอกไม้สวยไม่รู้ใครปลูก
โอ้ดอกไม้สวย
ใครปลูกก็ไม่รู้ นี่นะคะ อะไร อะไรอะไรเอ่ย
ดอกไม้สวยจังเลย โอ้หาอะไรเนี่ย
มาเซลฟี่ดอกไม้สวยไม่รู้ใครปลูก
โอ้สวยมากเลยนะ
เราก็อ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน
สวยไหมคะ
หน้าหนู
ระหว่างดอกไม้กับดาด้า
มันร้อนอ่ะวันนี้ก็ครึ้มฝนด้วยนะคะครึ
ถ้าดาด้าสวยก็กด1นะคะถ้าดอกไม้สวยก็กด2นะคะ
้มฝนนะคะ ครึ้มฝนแล้วก็รู้สึกว่าจะอ้วนมาดูดูดู ใครสวย
อุ้ยดอกนี้ยิ่ง กำลังสวยเลยค่ะ
นี่แหละชีวิต YouTube ทุ่งนา
อุ้ยดอกสีเหลืองนี่ก็สวยนะนี่
ชีวิต YouTube ทุ่งนาบอกไม่ได้เนี่ย
จ้า
อยู่กับต้นไม้ดอกไม้นี่บ่
มีความสุขอยู่กับดอกไม้
ทำงานละเมาะละแมะนะคะนี่นะคะ
ต้นไม้
สิ่งที่เราจะมาให้ดู ก้ม
อะไร
ก้มลง นอนลง นอนลงก้มลงอยู่นี
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
่
ทำอะไร
กองดากกุน
โอ้ เซลฟี่ขนาดนี้เลยเหรอการถ่ายภาพนะคะอีกทีดู
นี่ ทุกคนมันคือเห็ดอะไร
ฮะ
ไม่ได้ก้มลงสิ มันเห็นตะขา
กูเห็นอะไร
มันเห็นตะขาก้มลง
โอ้
ก้มลงเออ
โอ้เอาแล้วมองอะไรกันนี่ฮะ
อย่างนั้นแหละ นี่ไง
เรามองหาอะไรกันนี่
นี่ไง เห็นแล้วไม่ได้ นี่แหละคือการถ่ายภาพ นี่นะทุกคน มันก็คือ หน้าเห็ดนั่นเองนะคะนี่คือเห็ดอะไรแม่ดา
นี่นะคะ YouTube ทุกคนนะคะทุ่มเทเต็มที่กับการทำคลิปนะคะเพื่อให้ FC ได้
มันไม่ใช่อะไรนะ
ชม
ที่ทำแบบนี้
ฮะ
โทรศัพท์มันกลับหน้าจอไม่ได้
อ๋อ
มันเปิดกล้องหน้ามาแล้ว
โอ้ โอ้เห็ดอะไรปุ๊
โอ้ ต้องถามแม่ดาแล้วล่ะผู้เชี่ยวชาญ
โอ้เห็ดไข่หรือว่าเห็ดหอม
กินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงเหรอโอ้จกตา
ถ้าอยู่อุ้ย
เฮ้ยแม่ดา
เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนบ้านคุณพี่ยูโรนะเหมือนกันไหม
เหมือนนะคะว่า
เหมือนเนาะ
เหมือนกัน กินได้ไหมจะว่า
นี่เอาอันนี้ออกดีไหมเราออกไม่ได้
ไหน
เราออกไม่ได้
ออกได้สิ
อ๋อนี่โอ้เต็มอยู่เลยนะปุ๊
ช่วยชีวิตมัน
นี่มันจะได้ขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
สุดยอดมาก
นี่นี่นี่ FC
โอ
โอ้ค่อยแกงอยู่นะปุ๊เดี๋ยวลองไปซิมเด้อ
้ เป็นยังไงแม่ดา
เอามาจากบ้านพี่ยูโรนะ
นี่ ดูสิ ว้ายเขาจะกล้ากินเหรอนี่นะคะชีวิต
เอา
YouTube นะ
นี่ไงมันจะดอกใหญ่เท่านาพี่
แม่ดา ค่อยจะบอกอะไรให้เจ้า ค่อยจะบอกอะไรให้เจ้าฟัง ถูกใจเจ้าแน่ เมื่อกี้ป้าเดินมา ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าจะพา ท
ทำอะไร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 
ำอะไรที่กองเฟือง
เล่นซ่อนแอบ
ผู้ใดก็ได้พาไปเล่นซ่อนแอบ
อ้าวก็เห็นสมัยเด็กๆเนาะเล่นอยู่ที่กองฟางก็ต้องไปเล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบกองฟางวะไม่กลัวงูเหรอ
เอาก็ไม่รู้แล้วเนาะหรือ ว่าทำบ้านกองฟาง
เดี๋ยวเราค่อยติดตามเราจะไม่เฉลย
เหรอ
เพราะว่าเราได้ยินมาเมื่อกี้
โอ้ วิธี
ป้าเดินผ่านป้าบอกว่า เดี๋ยวจะพายูทูบเบอร์ ทำอะไรที่กองฟางข้างออฟฟิศ
อุต ส่าห์หูตั้งแล้วนะเนี่ยไม่กระพริบเลยนะ
โอ้ตั้งไว้
หูไม่กระดิกเลยนะ
นี่แหละมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวเราไปกินข้าว
กินข้าวกินข้าวตลอดเลยดูดิอ้วนอยู่แล้วเนี่ยกินข้าวตลอดเลยไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย ข้าวก่อนหิวแล้วหิวแล้ว นี่นะคะดอกไม้ก็สวยงามเนาะโอ
เนี่ยค่ะเราก็ เป็น้ ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก FC เอ้ย นี่ไง
เราก็บอก แม่ดานะเป็นโรคหัวใจนะเราก็พูดให้แม่ดาตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ เอ้า แตกแล้วปู
แม่ดาไปชวนมันแรง
นี่แตกแล้วอุ้ย
ดู
มันต้องเอาไม้มาดันไว้นะ นี่เห็ดกำลังจะขึ้นเยอะเลย อุ้ยกอใหญ่แน่ๆเลยนะปุ๊
ยังไงเจ้างัดกับต้นนี้ไว้เลยแม่ดา
ไหน
งัดกับต้นนี้
เนาะ งัดกับต้นนี้ไปเลยเนาะไอ้ทำไมมันดำล่ะปุ๊นี่
ไม่รู้แล้ว
เนาะ มันความจริงมันกอใหญ่นะนี่แต่ทำไมมันดำแล้วล่ะ
มันกำลังจะเกิด
มันกำลังจะเกิด
เขาเห็ดอันนั้นหรือเปล่า
เห็ดอะไร
เห็ดอะไรนะที่เขาขายเห็ดญี่ปุ่นนะเหมือนเห็ดญี่ปุ่นเลย
เนาะที่เขาใส่ถุงอะเนาะ
ใช่เห็ดญี่ปุ่นมาทำไมมีเชื้อที่ทุ่งนาเรา
เอามันก็ไปได้หมดเลย
นะคลิปนี้ก็ อยู่ละเมาะละแมะนะ เห็นอะไรก็ฮือฮานะคะ
จบแล้วเหรอ
แล้วก็มาบอกข่าวดีแม่ดาที่แบบว่า
เอ้ย อุ้ยอุ้ยเล็บค่อยแตก
แม่ดาก็ คงจะ เป็นสิ่งที่ถนัดเนาะถนัดแน่ๆแหละแม่ดานะถนัดมากเลยและสิ่งที่ป้าจะพาทำนะแต่ปุ๊นี่ต้องเรียนรู้นะคะต้องเรียนรู้ฝึกฝนไปอีกนะคะ
ดันไว้
เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำนะคะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่า
เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ
มันจะใหญ่ ขึ้นมาเท่าบ้านพี่ยูโรไหม
มันจะเข้าหน้าฝนแล้ว แล้วก็
แต่ว่าอันนี้มันดำแล้วมันดำก็คือมันเน่านะ
มันก็สมควรที่จะ ทำเนาะนะคะ FC ก็คอยรุ้นนะคะ ดูคลิปให้ทุกช่องนะคะ
เราอย่าให้มันโดนน้ำนะคะถ้าโดนน้ำ
5 นาที 6 นาทีนะคะ
มันจะเน่านะ ให้มันโดนแดดนะ
เอาเปิ้นว่าเปิ้นว่าเปิ้นว่า
ปิดไว้ปิดไว้
เอาปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้เดี๋ยวเขาจะเห็น เสียงอะไร
เป็นอะไร
เสียงอะไรเมื่อกี้นี้
เขาเรียกไปกินข้าวแล้ว
เราไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเห็น
ไม่ได้เสื่อง ไม่ได้เสื่องเขาไว้ซ่อนเขาไว้
ซ่อนไว้นะ FC เสื่องไว้เสื่องไว้ไป
ไปแล้วบอ
กินข้าวกัน
ไปนะคะ เดี๋ยวเราไป กินข้าวตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะวันนี้ก็
อุ้ยอยากกินแล้ว
โปรแกรมนะคะ ก็คงจะไปเก็บ รายละเอียดที่บ้านพี่ยูโรนะคะ หรือว่ายังไงนะคอยติดตามรับชมในคลิปนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมของเด็กๆนะคะ แต่ละคนก็เป็นสาวกันแล้วนะคะ น้องหมิวก็ เป็นพี่เนาะเป็นพี่นะคะ พี่ม.ปลายแล้วนะคะ ก็ ต่อมาก็เป็นพี่หมิว น้ำมนต์น้องน้ำมนต์น้องนาเดียนะคะ ก็จะตามลำดับมานะคะ ปีนี้ก็พี่โอมก็ไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะ จะเหลือ3คนนะคะ ที่ไปโรงเรียนวานอนนิวาสของเรานะคะ ก็ คุณลุงก็ <laughs> ไปส่งเด็กๆนะคะ ทุกวัน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย